มีเมนูอาหารว่างมาฝากค่ะทุกคน ทำจากมันฝรั่งค่ะ เราใช้มันฝรั่งลูกเล็กแล้วก็จะใช้ทั้งเปลือกเลย แต่ว่าถ้าใครจะปอกเปลือกก็ตามสะดวกนะคะ ถ้าใครใช้ทั้งเปลือกเราแนะนำให้ล้างสักหนึ่งน้ำก่อนเนาะ ใช้สกอตไบรท์ขัดให้ทั่วๆเลยค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ จากนั้นก็จะนำไปแช่น้ำสักประมาณ สิบ นาที เพื่อล้างแป้งออกจากมันฝรั่ง แล้วก็ให้เราพักสะเด็ดน้ำรอไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปเตรียม หั่นหอมใหญ่นะคะ ก็ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ หัว หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กค่ะ กระเทียมประมาณสักสองกลีบใหญ่นะคะ สับหยาบๆเสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมน้ำซอสนะคะ ก็จะมีซีอิ๊วขาว ความหวานวันนี้ใช้น้ำผึ้ง ใครไม่มีก็เป็นน้ำตาลได้เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูหมักข้าวหอมมะลิ น้ำมันงา แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ สำหรับน้ำซอสเราแนะนำให้เตรียมไว้เยอะๆเลยนะคะ เราจะเอาไว้อบนะคะ ใส่มันฝรั่งแล้วก็อบค่ะ ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะนะคะ ฉีดน้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ผัดหอมหัวใหญ่สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วค่อยใส่มันฝรั่งลงไปผัดค่ะ เราจะผัดมันฝรั่งก่อนสักประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ จากนั้นก็จะใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็ผัดสักครู่หนึ่ง จากนั้นก็จะเติมน้ำซอสนะคะ ถ้าเราใส่น้ำซอสลงไปแล้วมันฝรั่งยังไม่สุกจนน้ำซอสแห้งก็สามารถเติมน้ำเปล่าแล้วก็ปรุงเพิ่มได้นะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ปิดฝาไว้นะคะ เราทิ้งไว้นานเกินไปนะคะ ลืมมาดูก็จะมีไหม้นิดหน่อยแต่ก็ทานได้อยู่ค่ะ ปิดท้ายด้วยงาขาวคั่วค่ะทุกคน เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าอร่อยมาก เคยทำแล้วติดใจนะคะ รอบนี้ก็มาทำอีก ลองไปทำทานกันดูค่ะ